ปัญหาน้ำมันเครื่องซึมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องซึมส่วนมากแล้วก็จะซึมมาบริเวณนี้นะครับเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับก้านกระทุ้งนะครับ เนี่ย เวลาถอดนะครับ ผมแนะนำนะครับ คนอื่นจะทำยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ของผมนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เปลี่ยนประเก็นไปยังไงก็ซึมนะครับ แล้วตัวนี้เขาก็อุดกาวมาแล้วนะครับ จะไม่จะใช่ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมมองดูแล้วนะครับ จากที่มองดูแล้วนะครับ บริเวณนี้มันก็แฉะด้วย มันเหมือนมันมันซึมมาจากตีนเสื้อด้วยนะครับ ซึมมาจากตีนเสื้อด้วย ถ้าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับ ปัญหาน้ำมันเครื่องซึมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องซึม ส่วนมากแล้วก็จะซึมมาบริเวณนี้นะครับสำหรับพวกเครื่อง JX cg นะครับ ตัวเครื่องหนึ่งร้อยสิบตัวนี้นะครับ เป็นกันบ่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นสลักที่ล็อกตีนผีก้านกระทุ้งนะครับ แล้วตรงนั้นมันตรงในเนี้ยมันจะมีซีลเป็นโอลิงอยู่นะครับ แล้วบางทีเพื่อนๆหรือเพื่อนช่างบางท่านก็หาอะไรไม่ได้ แล้วก็ใส่กาวกันมา มันก็เลยทำให้รั่วได้นะครับ ที่จริงแล้วก็ต้องหาอะไรเปลี่ยนเทียบโอลิงใส่เอานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับ วิธีแก้ปัญหานี้เราก็จะต้องถอดฝาสูบถอดฝาครอบวาล์วออกนะครับ เพื่อดึงเสื้อสูบออก แล้วก็แกะน็อตตัวนี้เราก็จะเอาสลักตัวนี้ออกมาได้ แล้วเราก็ค่อยไปเทียบโอลิงมาใส่นะครับ เพราะบางทีมันผ่านการใช้งานมาเยอะจนมันสึกหมดแล้ว เราใช้โอลิงเดิมจะไม่ได้นะครับ ต้องไปเทียบโอลิงที่ร้านไฮดรอลิกนะครับ ก็มาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่ามันจะยุ่งยากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าบางคนก็ว่าง่ายๆ หรือว่ายากก็มาดูแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะครับเผื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เพราะมีบางท่านก็ถามมาเรื่องการประกอบนะครับ เดี๋ยวก็มาดูคลิปนี้อย่างละเอียดแล้วก็ค่อยไปดูนะครับว่าเพื่อนๆนั้นผิดพลาดตรงไหนนะครับ การถอดนะครับก็ต้องเอาท่อเสียออกนะครับ ผมเอาออกแล้ว แล้วก็เอาฝาวาล์วตัวนี้ออกนะครับ ฝาวาล์วตัวเนี้ยมันจะมีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่ผมขันอยู่นะครับ ฝั่งนู้นจะมีอีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีหูยึดเครื่องนะครับ หูยึดเครื่องที่อยู่ใต้ถังเราต้องเอาออกด้วยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ นี่ฝาวาล์วมีน็อตสามตัวนะครับ นี่แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาก็ต้องเอาหูยึดเครื่องออกนะครับ ไอชุดนี่นะครับ หูยึดเครื่องที่ผมว่านะครับ มันจะอยู่ใต้ถัง เราถอดถังน้ำมันออก เราก็จะเห็นหู เราก็แกะมันออกเลยนะครับ นี่นะครับ มีน็อตสามตัว รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ดูนะครับว่า ซี ดี ไอ ก็แปลงมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคอย อาร์ ซี นะครับ สังเกตดูดีๆ คอย อาร์ ซี จะมีสายสองสายนะครับ สายสองสายไม่เหมือน เค อาร์ เค อาร์ จะมีสายเดียวแปลง ซี ดี ไอ มาแล้ว แล้ว ก็มาดูที่ล้อแม่เหล็กนะครับ อันเนี้ยมาดูที่ล้อแม่เหล็ก เรายังสรุปไม่ได้นะครับว่าเขาจะใส่ลิ่มมาหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เจาะเพจอย่างที่ผมทำหรือว่าเขาเซาะลิ่มมาใหม่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า เขาใช้วิธีไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาทีละจุดก่อนนะครับ เราเอาหูนี่ออกเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้ เราจะต้องมา เช็ค mark หาตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ หาตำแหน่งที่เครื่องยนต์อัดสุดนะครับ หมุนนะครับ ถ้าจริงๆแล้วมันไม่ต้องหาก็ได้นะครับ แต่เพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับ เราก็จะหมุนเครื่องยนต์นะครับ หมุนล้อแม่เหล็กนะครับ หมุนไปแล้วก็มาดู กระเดื่องนะครับ ว่าตำแหน่งอัดสุดตำแหน่งอัดสุดก็คือกระเดื่อง ไอ ดี เนี่ยจะต้องจะต้องปิดนะครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะที่มันเปิดก่อนนะครับ เวลามันกดก่อนนะครับ ไอ้นี่ไอเสียไอเสียเปิดนะครับ ไอเสียกดอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเสียกดอยู่อ่า อ่าอันนี้ ไอ ดี กดแล้วนะครับ ไอ ดี กดแล้ว ไอ ดี กดแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ ไอ ดี ก็จะขึ้นมาปิดนี่ ไอ ดี น่าจะปิดแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ก็ปิดแล้ว ดูจังหวะ overlap อยู่ อันนี้อ่า ไอ ดี ปิดแล้วไอเสียก็ปิดแล้วนะครับ ถ้าอยู่ที่ตำแหน่งอัดสุดนั้น กระเดื่องทั้งสองตัวจะต้องจับและขยับได้นะครับ เนี่ยต้องจับแล้วขยับได้เนี่ย มันก็จะขยับได้นะครับ ทั้งสองอันเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดู mark ที่ตรงนี้ นี่ มันไม่ได้ตรงกับอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้ตรงกับอะไรเลย เหมือนกับว่า เขาอาจจะถอดลิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตำแหน่งนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับ เนี่ย ถอดทุกครั้งให้ตำแหน่ง ลูกสูบอัดสุดนะครับ อัดสุดแล้วก็กระเดื่องทั้ง ไอ ดี ไอเสียเนี่ยไม่ได้ ไม่ทำงานนะครับ ให้มันขยับได้ก้านกระทุ้งก็ขยับได้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราถอดจังหวะที่ overlap อยู่แล้วจะประกอบตอนนั้นมันก็จะทำให้ใส่ชุดกระเดื่องยากนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาถอดชุดกระเดื่องกันนะครับ ในเมื่อเราไม่ มองไม่รู้ว่า mark เขาอยู่ตรงไหนแล้วกรณีเนี้ย ผมก็ยังไม่ได้ถอดชุดไฟเขาก็ยังไม่เป็นไรนะครับผมจะแก้แค่จุดนี้อย่างเดียวเราก็ถอดฝาสูบมาได้เลยเราหมุนให้ตำแหน่งพวกลูกสูบอัดสุดแล้วเงี้ยเราก็สามารถถอดได้เลยแล้วเราประกอบเราก็ประกอบตำแหน่งนี้เลยนะครับตำแหน่งนี้เลยเขาจะใช้ mark นี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราแกะฝาสูบออกมาเราก็จะรู้นะครับว่าตำแหน่ง mark ตรงเนี้ยเขามันตรงกับที่ลูกสูบขึ้นสุดหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามันไม่ตรงเดี๋ยวเราก็ค่อยขีดหาใหม่อีกทีนะครับแต่ถ้าเราจะถอดจานไฟด้วยเราก็ต้อง mark ที่บริเวณน็อตกับตัวนี้ไว้นะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหน สำหรับคนไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนรู้ก็ถอดได้เลยแล้วก็มาตั้งหาใหม่นะครับแต่คันเนี้ยผมก็จะต้องทำการแก้ไขใหม่หมดเลยนะครับระบบไฟก็จะต้องแปลงให้ใหม่นะครับก็ มา ดูกันเลยนะครับ กระเดื่องนะครับ กระเดื่องตัวนี้ ก็ใช้ เบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามหรือสิบสี่นะครับนี่นะครับ รถเก่านะครับ ทำมาเยอะแล้วก็ น็อตนี่จะเปลี่ยนไซส์มาหมดแล้วนะครับนี่สิบสอง สิบสองอันนี้สิบสามนะครับ เป็นธรรมดานะครับรถอายุ สามสิบสี่สิบปีแล้วมันก็ ต้อง ไม่มีสภาพเดิมแล้วนะครับคนที่จะทำเครื่องรุ่นนี้ก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้อง ละเอียดด้วยนะครับมันจะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะสามารถถอดหรือทำอะไรได้เลย สำหรับรถรุ่นนี้ที่มีการแปลงหรือมีการซ่อมมาเยอะแล้วมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ฉะนั้นระยะเวลาในการทำนะครับบางทีมันก็จะนานกว่าปกตินะครับบางทีก็ใช้เวลา หลายวันนะครับมันไม่ได้จบง่ายๆบางทีประกอบไปเสร็จแล้วก็ไม่ไม่จบนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นกระเดื่องนะครับ เราก็ยกมันออกนะครับแล้ว มันจะมี เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับ สำหรับก้านกระทุ้งนะครับเนี่ย เวลาถอดนะครับผมแนะนำนะครับ คนอื่นจะทำยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ของผมนะครับเวลาถอดปุ๊บผม mark เลยนะครับผม mark ไปเลยให้รู้ว่าอันนี้คืออันแรกแล้วก็ด้านนี้คือด้านบนกับด้านล่างนะครับเพราะว่าตรงนี้การสึกหรอมันไม่เหมือนกันแล้วถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนเราใช้ของเดิมเราต้องหาตำแหน่งเดิมให้มัน เข้ามุมกันนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนก้านกระทุ้งใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนต้อง mark ไว้นะครับเพราะ ไม่งั้นจะเกิดปัญหาเสียงดังได้นะครับมี เอฟ ซี บางท่านถามมาว่าเสียงดังแล้วระยะวาล์วก็เปลี่ยนไปเครื่องก็วิ่งไม่เหมือนเดิมนะครับก็จุดนี้นะครับเพราะว่า ปลาย ก้านกระทุ้ง ตรงนี้นะครับปลายก้านกระทุ้งเนี่ยการสึกหรอมันจะไม่เหมือนกัน เวลามันมารับที่บ่าตรงนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันฉะนั้นเราต้องให้เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ออกเอาก้านกระทุ้งออกแล้วนะไอ้กระเดื่องออกแล้วนะครับ คลายน็อตฝาสูบนะครับน็อตฝาสูบก็ จะมีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับน็อตฝาสูบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องคลายด้วยตรงนี้ ทั้งหมดห้าตัวนะครับ เมื่อคลายเสร็จแล้วคลายน็อตฝาสูบอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องถอดคาบิลออกด้วยนะครับคาบิลนะครับน็อตยึดแป้นหรือคลายน็อตบริเวณนี้นะครับคันนี้ใส่แดดมาก็คลายที่เข็มขัดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ คลายหมดแล้วน็อตก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับน็อตฝาสูบ ก็จะมีประมาณนี้ สี่ตัวแล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นห้าตัวนะครับ แล้วเราก็มา ดูที่หัวลูกสูบนะครับนี่เห็นนะครับอันนี้ ยังขึ้นไม่สุดนะครับถ้าตำแหน่งตัวเนี่ยเนี่ยเห็นนะครับยังขึ้นไม่สุดมันจะต้องเดินหน้าใหม่นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ลูกมันถึงจะขึ้นนี่ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะก็ เกือบนิดนึงครับจากเลยจากตำแหน่งของเดิมมานิดนึง นี่แสดงว่าอาจจะ ไม่ใส่ลิ่มมาหรือเซาะร่องมานะครับตำแหน่งตัวทีตัวนี้จะใช้ไม่ได้เราจะต้องขีดตรงนี้ไว้นะครับถ้าให้ดีนะครับ นี่นะครับเราก็ขีดไว้ประมาณนี้ก่อนเราจะได้รู้ตำแหน่งนะครับว่านี่เป็นตำแหน่งอัดสุด แล้วก็ ถอดเบอร์สิบสองตัวนะครับอันนี้ก็ดึงเสื้อออกได้แล้วครับ ก็งัดออกมาได้เลยนะครับเอาน็อตเบอร์สิบข้างเสื้อสองตัวออกแล้ว มันหมดแล้วนะครับไม่มีอะไร นี่ครับตรงจุดนี้ที่ชอบมีปัญหาน้ำมันรั่วแล้วมันก็จะมาล็อกกระเดื่องตรงนี้นะครับกระเดื่องตีนผีตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพเสื้อสูบนี่ก็ ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ผมว่า ผมเจอแล้วนะครับ หลังจากที่แกะประเก็นขึ้นมาดูนะครับ เสื้อสูบตัวเนี้ยตีปอกมาแล้วนะครับ งานตีปอกมาไม่สวยนะครับ ตัวนี้งานไม่สวย แต่ดูผิวงานตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดู เป็นคลื่นหมดเลยนะครับ เนี่ย เป็นคลื่นหมดเลยแล้วอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะครับว่า ใส่กาวยังไงก็ไม่อยู่ประเก็นเอาไม่อยู่แล้วนะครับ มันเป็นรูปคลื่นหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าแซะมายังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยลองดูดีๆเนี่ยเห็นนะครับ เนี่ย เนี่ย คลื่นหมดเลยนะครับ ลองดูกันนะครับ เนี่ยสภาพแบบนี้นะครับ เปลี่ยนประเก็นไปยังไงก็ซึมนะครับ แล้วตัวนี้เขาก็ขูดกาวมาแล้วนะครับ จะไม่จะใช่ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมมองดูแล้วนะครับ จากที่มองดูแล้วนะครับ บริเวณนี้มันก็แฉะด้วย มันเหมือนมันมันซึมมาจากตีนเสื้อด้วยนะครับ ซึมมาจากตีนเสื้อด้วย ถ้าตรงบริเวณ ตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยเจอนะครับ มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ แล้วเวลาเราขี่ลมพัดมันก็จะวิ่งไปข้างหลังวิ่งมาทางนี้นะครับ จะไม่เปื้อนข้างหน้า อันนี้นี่น่าจะมีตรงตีนเสื้อด้วยนะครับ เพราะดูจากตรงนี้แล้วนะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ ผม ก็ แนะนำให้เปลี่ยนเสื้อใหม่ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ลองคุยกับ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเอายังไง เพราะว่าไม่รู้จะยังไงเราก็จะปาดไม่ได้แล้วนะครับ เราจะปาดไปเสื้อมันก็จะบางแล้ว แล้วตรงนี้ก็ขอบไม่เสมอไม่สวยนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าสัมผัสไม่ดีนี้เราจะแก้น้ำมันซึมไม่ได้นะครับสำหรับ เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เจอปัญหาน้ำมันซึมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราคิดว่า จะเป็นอีกจุดหนึ่งกลับไม่ใช่อีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องระบบไฟตัวนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะแกะจานไฟออกมา แล้วก็จะแปลง ซี ดี ไอ ตามสูตรของผมนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอปัญหาน้ำมันรั่วซึมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ บริเวณตีนเสื้อที่น้ำมันรั่วซึมนะครับ รถคันนี้เพิ่งทำเครื่องมานะครับ ลูกสูบยังใหม่ๆอยู่เลย ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องการถอดเสื้อแล้วก็เวลาขูดประเก็นก็พยายามใช้คัตเตอร์ค่อยๆขูดนะครับ อย่าใช้เกียงหรือใช้ใบปัดแปรงลวดมาปัดนะครับ มันจะเป็นรอยแล้วก็เป็นคลื่นทำให้เกิดปัญหาได้อย่างนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ